รถมาแล้วนี่ กินอาหารนอกบ้านกันมื้อนี้ จึ๊บอืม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  มาฮอดแล้วครับแน่ ฮอดแล้วร้านอาหารครับแน่ นี่ ฮอตพอตครับแน่ นี่เวลาเปิดครับเวลาเปิด วันจันทร์ สิบเอ็ดโมงเช้าฮอดสี่โมงครับ อืมวันอังคารเปิดสิบเอ็ดโมงฮอด สาม สามทุ่มครับอังคารฮอดพฤหัสครับวันศุกร์นี่เปิดสิบเอ็ดโมงฮอดสี่ทุ่มครับวันเสาร์สิบสองเที่ยงครับฮอดสี่ทุ่มวันอาทิตย์เที่ยงฮอด ยี่สิบเอ็ดสามทุ่มครับนี่โอเคครับบาดนี้ ได้เวลาเข้าไปข้างในแล้ว แซ่บๆละอาหารเที่ยงมื้อนี้บาดนี้มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ยฮ้อนแฮง <laughs> ฮ้อนแฮงฮ้อนแฮง ฮอดร้านแล้วนี่กำลังมาฮอดนั่งพักก่อนจักคราว นี่ฮอดแล้วเด้อพี่น้องเอ๋ยนี่กำลัง <laughs> กำลังทำการตักอาหารครับเนี่ยสวยๆงามๆเลย สวยๆงามๆเลยครับ
ใช้ซ้อนใครซ้อนมัน
เอ่อซ้อนไข่ซ้อนมันครับ ตักแล้วก็ล้างครับถาดไข่ถาดมันอาหารเยอะแยะเลย นี่ สวยๆเลย มาแล้วมาแล้วพี่น้องเอ๋ยนี่ เอาแค่นี้ก่อนบ่เอาบ่ทันเอาหลายดอก
อ๋อ
บ่ทันเอาหลายครับ เตาเตาบ่ทันมา เตาบ่ทันมา <laughs> รอเตาก่อนรอหม้อย่างก่อนนี่เอาแค่นี้ก่อนยังบ่ทันเอาหลายเปิดเปิดโคลาแล้ว นี่หม้อหม้อมาแล้วพี่น้องเอ๋ยนี่หม้อสองหม้อคนละหม้อคนละหม้อแซ่บๆเลยนี่ให้มันห่อนกันกำลังมาตั้งครับนี่มันห่อนแล้วก็เอาอาหารลงหันตบาทนี่สุกี้ครับนี่
ฮอตพอต
ฮอตพอตบ่เขาเรียกฮอตพอตบ่แม่นสุกี้เด้อพี่น้องเด้อเว้าผิดขออภัยเว้าใหม่อีกรอบก็ได้ลงครับนี่ลูกชิ้นลง
เดี๋ยวเนื้อจะใช้ลวกให้มันเดือด
อืมอันอันอันนี้เอาอัน
พวกเนี้ย ก็สุกจะกินพวกนี้ก่อน
น้ำซุปน้ำซุปไทยครับนี่น้ำซุปไทยแบบเผ็ดๆครับนี่
อ๋อ ต้มข่า
อืมมีมีหลายน้ำซุปให้เลือกครับ แต่ตัวนี้ใส่น้ำซุปไทย มันจะได้เผ็ดซูซ่าครับ
<laughs>
นี่พี่น้องเอ๋ยมีเป็ดนำนี่มีเป็ดนำ
ขอเป็ดทอด
เป็ดทอดครับมีข้าวสวยนำเป็ดทอดข้าวสวยกล่องกันเสียบวะนี่แซ่บๆเลยนี่นี่น้ำจิ้มมันสุดยอดเลยอืมสุดยอดของความแซ่บเลยเริ่มมาแล้วคนอืม
คนละเท่าไหร่อ่ะคุณ
เยอะเยอะเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ไป เอาตัวนี้ลงไม้ก่อน อันนี้อันนี้เนื้อแพะว่ะ
อืม
แพะลงไปก่อนครับ กุ้งลงไปโอ้ยผักผักบ้านได้ลงเลย ผักลงกัน ผักลงกันผักบ้านได้ลงเลย ตัวนี้ต่อ
ถ้าฉันเอามากินน่ะฉุนเลย เออแพะ นึกว่าเบคอน
สีนี่สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยนี่แซ่บๆเลยนี่ อืม น้ำจิ้มหวานครับ อันนี้น้ำจิ้มยังนี่ เดี๋ยวลองจิ้มกัน แบบตัวนี้
ร้อน
คำใหญ่ๆ อืม
ใส่น้ำปลาด้วยนะ
สุดยอดแล้วจังสี่เลยนะ <laughs> อืม อืม ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
อืมเป็ดมันกรอบเลย
อันนี้เป็ดครับนี่เป็ด
อืมเป็ดทอดกรอบเลยอร่อยมาก
แซ่บๆเลย อืม ไปเดือดแห้งกดบานนี่ ตัวสดไฟกันพี่น้องเลย เอาไว้เดินเดินครับพ่อ สุดยอดของความแซ่บเลย บางที่มีขังครับกินบ่อยๆกับบ่ไหว สุดยอดเลย สุดยอดของความแซ่บเลยพี่น้องเอ้ยนี่ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ อืม หัวละกับบ่แพงปานใดดอกบ่เกินห้าร้อยหรอกจำบ่ได้ มาแต่ ก่อนโควิดนะครับ หยุดมาโดนละเพราะโควิดนี่ อืม เอานำ อืม สุดยอดเลย แซ่บของความแซ่บเลย ใส่เนื้อลงไปกันนี่ ใส่เนื้อลงไปใส่กุ้งลงไป กุ้งกับบ้านได้กินกับตัวนี้ตัวนี้ตัวตัวบ้านได้ปอกกับเอาตัวปอกแล้วมา
อืมเปื้อนมือเลย
นี่ตัวนี้ก็เอิ้นเนื้อเนื้ออันติโคครับนี่
อันนี้ข้าวกินกับเป็ดทอด
อืมข้าวกินกับเป็ดเพิ่นว่า อิ่มแล้วนี่อิ่มแล้วโอ้ย มันฮ้อนครับมันฮ้อนแฮง <laughs> กินบ่ทันใด อิ่มแล้วนี่ อืมแซ่บๆเลย อันนี้บ่ทันลงอยู่นี่
นานๆกินอร่อย
<laughs> นี่ เป็ดย่างกัน เป็ดย่างกันพี่น้องเลยนี่ นี่เป็ดย่าง อืม
ดีไหม ป้าจิ้มซอสอันนี้ก็ได้
ลูกกรอบอืม
อืม
แน่นอนเลยแน่นอนเลย